เด้อจ้ะเด้อ กินข้าว ต้มขาหมูจ้ะต้มขาหมูเด้อ ใส่กับผักกาดดอง ผู้ใดกินมันมันบ่ค่อยได้เนาะถ้าอยากกินต้มขาหมูเนาะขาหมูนี่ก็เราก็ต้มเองล่ะจ้ะต้มเอง ว้ายใช้เวลาโดนเติบเด้อสั่วสิเปื่อยให้เนาะจ้ะเนาะอืม ใช้เวลาโดนเติบ แต่ก็คุ้มค่าแซ่บจ้ะ กินได้หลายคำแล้วเด้อจ้ะเด้อพู้นน่ะ โดนๆก็สิได้กินเทื่อหนึ่งเนาะอืมเว้าเรื่องต้มขาหมูนี่ ผักกาดดองถ้าละมุนคือใส่ จ้ะผักกาดดอง เพื่อว่าตัดความเลี่ยนเขาเนาะ ตัดความเลี่ยนของหมูแหม มันหลายอืมมันหลายเราก็ต้องกินนั่น ผักกาดดองปะ <coughs> ใส่นำเนาะจ้ะนะบางคนก็เอาใส่คะน้าแหมจ้ะวันนี้เราก็ใส่ผักกาดดองกันเลี่ยนกินมันบ่ค่อยได้ <laughs> กินมันบ่ค่อยได้เด้อจ้ะเด้อ อืม ออกหวานเนาะ ออกหวานแซ่บ มาเด้อจ้ะมากินนำกัน กินนำกันจ้ะ แซ่บๆนำกัน คันเว้าเรื่องอั่นเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยเพิ่นก็ โอ้อั่น <laughs> ลูกค้ามา เออเดี๋ยวเด้อ กินข้าวก่อนจักคำหนึ่ง <laughs> อืม ลูกค้ามาพอดี ก็สิกินประมาณส่ำนี้ล่ะจ้ะอืมลูกค้ามาตัดผมเนาะจ้ะเนาะ แซ่บอยู่จ้ะ ต้มกระดูกหมูโอ้ต้มขาหมูเนาะจ้ะเนาะ
ได้หยังเอา ได้หยังอีก